ปรารภธรรมให้ พระภิกษุและสามเณร ได้ทราบเพื่อที่ จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ หลังจากที่ เข้าพรรษามาได้ สักระยะหนึ่ง ก็คือการที่เราได้อยู่ร่วมกัน การที่เราได้อยู่ร่วมกันก็คือการที่เราได้ ประพฤติธรรมร่วมกัน หรือ ศึกษาเล่าเรียนร่วมกัน หรือทำงานร่วมกัน มีคำพระ ว่า สัพพมจารีนะ คือการประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่ง ในที่นี้ก็ หมายถึงการอยู่ร่วมกันนั่นเอง การประพฤติธรรมร่วมกัน การประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน หรือจะใช้คำพระว่า สหธรรมจาริกก็ได้ สหธรรมจาริกก็คือผู้ที่ อยู่ร่วมกันหรือว่าสหธรรมิก ใช้คำพระว่าสหธรรมิกก็ได้ สหธรรมจาริกก็ได้ ไปไหนมาไหนด้วยกัน สหธรรมิก อยู่ร่วมกันโดยธรรมประพฤติธรรมร่วมกัน ตรงเนี้ยเรา ท่านทั้งหลายต้อง เอา อกเขามาใส่ อกเรานะ ใจเขามาใส่ใจเรานะเรียกว่าเกื้อกูลต่อกันและกัน ถ้าเราได้ประพฤติธรรมร่วมกันหรือว่าอยู่ร่วมกันนี้ ก็ ตัดคลายความ กังวลนะเรียกว่าปริโภทนะ เพราะว่าเราอยู่ร่วมกันนี้ที่จะประพฤติธรรมร่วมกันนี้ ก็ มีศีล รักษาศีล มีสมาธิ ตั้งใจมั่น แล้วก็ทำให้เกิดปัญญาศีลสมาธิปัญญา ที่ เรามุ่ง ปฏิบัติ ธรรมเพื่ออยู่ร่วมกัน แล้วก็ไปตัด ปริโภทคือความกังวลนะ เพราะว่าความกังวลเนี่ยจะทำให้เรา ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ศึกษาเล่าเรียนไม่ได้ หรือว่า งานของคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้น เรามีความกังวลก็ไปตัดงานคณะสงฆ์ไม่ให้ เกิดมีขึ้น แต่นี่วิธีที่จะตัด ความกังวลสำหรับ พระสงฆ์สามเณรเราได้นี่ก็คือ ต้องมีใจจดจ่อ มีใจจดจ่อ ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ในเรื่องของการที่จะปฏิบัติงานร่วมกัน เราต้องยกจิตให้พ้นจาก ความกังวล ยิ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เกิดขึ้น กับคณะสงฆ์นี่ พระภิกษุสามเณร บางรูปก็จะมีความกังวล พอมีความกังวลแล้วเนี่ย จะเป็นหน้าที่การงานก็ดีการศึกษาเล่าเรียนก็ดีการปฏิบัติธรรมก็ดีเนี่ยก็เรียกว่า อยู่ในภาวะที่ วิตกกังวลนะ กังวลที่อยู่อาศัยกังวลเรื่องญาติกังวลเรื่องความอาพาธ กังวลเรื่องหมู่คณะ ตรงนี้ต้องตัดปริโภทความกังวลให้ได้ อยากให้พระภิกษุและสามเณรทุกรูปเนี่ยที่อยู่ร่วมกันนี่ เอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็ศึกษาอัธยาศัย ของกันและกัน เพื่อ ให้เกิดปฏิบัติธรรมร่วมกันนะ อยู่ร่วมกันนะเป็น สหธรรมิกกันนะที่คำพระว่า สัพพมจารีผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน สหธรรมิกผู้อยู่โดยธรรมร่วมกันนะ หรือ สหธรรมจารีผู้ ไปไหนมาไหนโดยธรรมร่วมกัน ก็ขอให้พระภิกษุและสามเณรนั้นได้ ยกจิตของเราให้พ้นจากความกังวล